เรารักประเทศไทยนี่ ทีมงานตีคุณช้างทีมครับท่านสารวัตรนะครับโอ้สุดยอดเลยครับงานนี้ <laughs> ทุกคนคือฮีโร่นี่ครับผมแมคโครไม่ไหวนะงานนี้ดูนู่นนะควันออกเลยนะโอ้โหดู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  เอา เออนี่นี่นี่สาสามัคคีคือพลังนี่เออนี่ แรงนะ ที่ฐานพรานนะครับนี่ฐานกล้าไปแล้วครับผมนี่ นี่รวมพลังกัน ดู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 นี่ครับผม นี่คือเหล่าฮีโร่ของเราครับนี่ เหล่าฮีโร่ของชาวรถขุดของเรานะครับผมนี่นี่ครับ เราเหล่าฮีโร่ของเรานะนี่นะทีมงานรถขุดของเรา นี่ครับ ทุกคนคือฮีโร่นี่ครับผม นี่เลย ผู้ช่วยตีนะครับนี่ นี่ครับผมแต่ละคนนี่ลุยงานเต็มที่นะนี่ดู นี่ครับผม ทางรถทงรถไถนะนี่ นี่เดี๋ยวติ๊กเกอร์แปะเลยครับผมนี่ เรารักประเทศไทยเลยนะแปะข้างหน้าตรงนี้เลยนะนี่ ครับคือทีมงานเอ่อผู้ช่วยตีนะครับตีคุณช้างทีมนะครับผมนี่ นี่ครับทีมงานตีคุณช้างทีมนะฮะ โอ้ ถ้าไม่ได้ทีมงานนี้นี่คือเราก็ไม่ได้ทางนะฮะนี่ นี่ครับ วันนี้บังเก่งมาแจกสติ๊กเกอร์ให้หน่อยนะฮะสติ๊กเกอร์ติดให้หน่อย เมียวติดแล้วเมียวอ่ะ ติดตรงกลางบนบนหน่อยบนบนหน่อยอ่ะ เออ เท่เลยนี่ของเราต้อง ตรงกลางเลยบนบนอ่ะเออตรงนั้นแหละเออ นั่นแหละนั่นแหละ เรารักประเทศไทยนี่ ทีมงานตีคุณช้างทีมครับ ทุกคนคือฮีโร่ครับของประเทศไทยนะนี่งานสร้างถนนนะฮะ นี่ครับผม ถนนแห่งความมั่นคงนะทางจังหวัดตราดนะครับผมนี่ รอเลยทีนี้ รอเลยรอเลย นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเร่งนะฮะเร่งทำขุดดินคันขึ้นมาก่อนนะฮะ ตักดินขึ้นมาก่อนนะฮะเพราะว่า ต้องสร้างให้สูงนะ โอ้ทีมงาน คุณภาพแล้วนี่ ดู คนลุยงานอย่างเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเราติดตามภารกิจแท็กเตอร์ทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูแท็กเตอร์ทางนู้นนะฮะว่าเขาจะทำอะไรกัน นั่นหินนะครับผมนี่ โอ้มาดูพี่ใหญ่หน่อย ดูพี่ใหญ่ของเรานะโอ้ โอ้เดี๋ยวต้องเอาไม้อีกตัวมั้งนี่มาช่วยกันนู่น เดี๋ยวเอาคณะมาช่วยครับผม ต้องใส่สาม สองตัวแล้วก็ดันอีกนะฮะ เจอก้อนใหญ่อุปสรรค ใหญ่เลยนะงานนี้นี่ ถ้าเอาออกได้ก้อนสองก้อนนี่นะจะทำงานสบายครับผม นี่ เอาสองก้อนนี้ออกได้ทำงานสบายเลยนะฮะ ทีมงาน ช่วยตีคนช้างทีมนะ โอ้ทำงานเพื่อ ประเทศ ของเรานะฮะแนวชายแดน ถนนแห่งความมั่นคง ถนนเส้นนี้นะคือ ใช้เพื่อได้หลายประโยชน์นะครับผม ใช้ <coughs> หลายประโยชน์เลยนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  โอ้สามคันเลยอ่ะ โอ้พี่ใหญ่ของเรา พี่ <coughs> ใหญ่ของเราดันไม่ไหวครับ นี่ โอ้ ดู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  เอาดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้เอาร่วมด้วยช่วยกันร่วมพลังสามัคคี อู้นี่แหละครับสามัคคีคือพลังเออ นี่ อู้แทรกเตอร์คันเดียวเอาได้เอาได้อยู่นะ เอาเอาเอาลบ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  อู้ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาจัดการครับผมงานนี้ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวพี่ใหญ่ของเราจัดการ โอ้ โอ้ โหแมคโครไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวแทรกเตอร์ดันครับแมคโครไม่ไหวนะงานนี้ดูนู่นนะควันออกเลยนะโอ้ โอ้ หนักเอาเรื่องนะหนักเอาเรื่องนะหลายตันนะงานนี้หลายตัน หลายตันเลยครับหลายตันเลย โอ้ดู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  เอารวมพลังสามัคคีคือพลัง อือนี่สามัคคีคือพลังนี่ อู้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อู้ จัดสุดจัดสุดจัดเออ นี่ สามัคคีคือพลังนะนี่ อู้ สามัคคีคือพลัง อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ดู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  อู้ดูดูดู อู้ โอ้ เอารวมพลังสามัคคีเอา เอา เออนี่นี่นี่สามัคคีครับสามัคคีรวมพลังนี่อู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ก้อนใหญ่มาเริ่มเทิมเลย เออนี่ สามัคคีคือพลังนี่ของแท้นี่ โอ้ ดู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  อู้ หนักเอาเรื่องละแทรกเตอร์ แทรกเตอร์ หลายตันเลยนะแทรกเตอร์ เอาได้อยู่ครับเออ โอ้ดูดูไม่ไหวไม่ไหว โอ้โอ้โอ้ พลังแทรกเตอร์นี่ แรงนะ อ้าวมิว เดี๋ยวให้มิวไปผลัก เอารวมพลังสามัคคี เนี่ยต้องช่วยกันนะ เอารวมพลังสามัคคี สามคันครับแทรกเตอร์หนึ่งคัน แมคโครสองคันครับ อู้ไม่ไหวครับไม่ไหวอู้หนักจริงๆ ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว ถอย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  เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ โอ้ อุ้ยหินก้อนใหญ่ฮะ ก้อนนี้นี่คือ เริ่มเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินออกก่อนเอาดินออกก่อน นี่ อันนี้คือพี่ทหารพรานของเรานะไปแล้ว โอ้เอายกล้อเลยลูกพี่เออไอ้ไอ้พี่ทหารพรานของเรานะสู้นะครับ นี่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 พี่ใหญ่ แนวหน้าของเราไปแล้วเอ้ย หน้าแนวของเราดิ <laughs> พี่ทหารพรานนะครับนี่ทหารกล้าไปแล้วครับผมนี่ นี่ครับพี่ทหารพรานนะไปแล้วเอ้ย เดี๋ยวเราวางแผนกันก่อนนะเดี๋ยววางแผนก่อนนะเอายังไงดีนะครับผมวางแผนก่อนนะ จะเอายังไงดีนะครับโอ้งานนี้นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ก้อนใหญ่นะเริ่มเลยยังเหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับผม เหลือนู่นอีกก้อนหนึ่งนะ เดี๋ยวก้อนนี้อยู่ตรงนี้ เออ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่า วางแผนเสร็จแล้วนะ หาหาลายนี้เลย นี่เอา นี่รวมพลังกัน ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนเอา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  รวมด้วยช่วยกันครับ รวมพลังสามัคคีคือพลังนี่เออเคยดูได้ อู้ ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้ ดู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  อู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว